เอาละครับ จากนี้เนี่ยจะพาไปดู คำปาฐกถาของท่านนายกรัฐมนตรีแพทองธารชินวัตรนะครับ ซึ่งท่านได้กล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อจุดประกายอุตสาหกรรมไทยสร้างเศรษฐกิจใหม่นำประเทศสู่ความยั่งยืนนะครับ ในพิธีเปิดงาน FTI EXPO สองพันยี่สิบห้า บางช่วงบางตอนเป็นเข็มทิศสำคัญในการพัฒนาเศรษฐกิจไทยและอุตสาหกรรมไทย ซึ่งเกี่ยวข้องกับพี่น้องประชาชนคนไทยทุกคนนะครับ ไปเชิญรับชมบางช่วงบางตอนจากปาฐกถาของท่านนายกรัฐมนตรีนะครับ เชิญครับ
จากนโยบายเองที่ ได้แถลงไปต่อรัฐสภานะคะว่าเราจะวางนโยบายของยุทธศาสตร์แล้วก็พัฒนาภาคอุตสาหกรรมในหลายๆมิติค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการมุ่งเร่งการเปลี่ยนผ่านอุตสาหกรรมในอนาคตนะคะพัฒนาเครื่องยนต์ทางเศรษฐกิจใหม่ๆหรือว่าจะเป็นการร่วมกันสร้าง Ecosystem เพื่อจะให้เอื้อต่อการพัฒนาแล้วก็เป็นการเรื่องของการลงทุนโครงสร้างพื้นฐานขนาดใหญ่และก็การพัฒนาคนไปพร้อมๆกันค่ะนี่ก็คือการยกระดับฐานการผลิตนั่นเองเพื่อให้การผลิตของเรามีคุณภาพมากยิ่งขึ้นเป็นที่ยอมรับต่อทั่วโลกมากยิ่งขึ้นค่ะการสร้างมูลค่าเพิ่มทั้งต่อสินค้าและก็บริการนะคะจะสามารถสร้างโอกาสและก็สร้างความแตกต่างให้กับประเทศไทยของเราให้กับ Product ที่ผลิต Made in Thailand ของเรานะคะให้เข้มข้นขึ้นแล้วก็เป็นที่ได้มาตรฐานต่อทั่วโลกมากยิ่งขึ้นค่ะ สิ่งนี้เองค่ะก็จะเป็นสิ่งที่สามารถทำให้พลิกฟื้นเศรษฐกิจของประเทศไทยได้นะคะเราจริงๆแล้ว เอส เอ็ม อี ของเราเนี่ยเป็นอะไรที่มีเปอร์เซ็นต์มากนะคะ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวของประเทศเราเพราะฉะนั้นเนี่ยรัฐก็เลยต้องการที่จะมีนโยบายแล้วก็ มีหลักในการพัฒนาในเรื่องของ เอส เอ็ม อี ให้ได้เยอะที่สุดค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของกฎหมายต่างๆที่อาจจะมีมานานแล้วหรือกฎหมายหลายๆกฎหมายที่ค่อนข้างที่จะซ้ำซ้อนกันมากเกินไปอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ มั่นใจว่าถ้าเป็นกฎที่สามารถแก้เลยระดับกระทรวงท่านรัฐมนตรีก็คงจะสามารถช่วยกันได้ว่ากฎไหนที่จะสามารถ ปรับหรือว่ายกเลิกใช้บ้างในบางอย่างเพื่อที่จะเปิดเปิดช่องทางให้ เอส เอ็ม อี เปิดช่องทางให้ประเทศไทยนะคะได้มีโอกาส เพิ่มการลงทุนเพิ่มศักยภาพมากยิ่งขึ้นอันนี้ก็เป็นสิ่งที่สำคัญมากๆค่ะแล้วกฎหมายที่มากไปกว่านั้นเองก็เดี๋ยวเราก็จะมีการ set up ทีมในการที่จะช่วยดูในเรื่องนี้นะคะเพื่อไม่ให้เกิดความซ้ำซ้อนแล้วก็เปิดโอกาสให้กับคนไทยด้วยค่ะรัฐบาลก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งนะคะของระบบโครงสร้างพื้นฐานเรื่องดิจิทัลให้ดึงดูดการลงทุนมากขึ้นนะคะไม่ว่าจะเป็นการลงทุนในเรื่องของ Data Center เองที่รัฐบาลก็ สนับสนุนเรื่องนี้มาอย่างต่อเนื่องนะคะ แล้วก็เพื่อจะให้ผู้บริหารจากทั่วโลกได้เห็นว่าประเทศไทยเรามีศักยภาพมี potential ที่ดี แล้วก็พร้อมที่จะลงทุนในเรื่องเกี่ยวกับ Data Center เพิ่มมากขึ้นค่ะ แล้วก็จะมีการสนับสนุนนะคะ เอส เอ็ม อี แล้วก็ Startup ต่างๆ เพื่อให้เกิดความสะดวกเกิด ease of doing business นะคะ มีความง่ายขึ้นที่จะมาลงทุนในประเทศของเราค่ะ นอกจากนั้นนะคะ เพื่อเราจะพัฒนาเรื่องการเติบโตให้ เอ ไอ นี่เติบโตไปอย่างต่อเนื่อง เราก็ยังจะมีการออยู่ในระหว่างการจัดทำเรื่องของกฎหมายนะคะที่เกี่ยวข้องกับการพัฒนาเทคโนโลยีทางด้าน เอ ไอ ค่ะในนี้ก็กำลังอยู่ในช่วงดำเนินการค่ะ ซึ่งมั่นใจว่าก็จะแล้วเสร็จในไม่ช้านี้ค่ะ Goal ที่สองค่ะ Go Innovation ก็ดึงดูดการลงทุนนะคะ ในอุตสาหกรรมอนาคตไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ Semiconductor ซึ่งเมื่อเดือนตุลาคมปีที่แล้วนะคะ ก็มีการจัดตั้งบอร์ด Semiconductor แห่งชาตินะคะ โดยดิฉันเองนั่งเป็นประธานอยู่นะคะ ก็มีจุดประสงค์ค่ะ ที่จะผลักดันแล้วก็เร่งการดำเนินการต่างๆ เร่งกำหนดการเชิงยุทธศาสตร์ต่างๆนะคะ ให้เกิดขึ้นได้อย่างรวดเร็วค่ะ เพราะว่าก็ทราบกันอยู่แล้วว่าโลกของเราก็เปลี่ยนไปเร็วมากนะคะ เพราะฉะนั้นการที่จะนั่งหัวโต๊ะเพื่อจะให้ผู้รู้ต่างๆเนี่ยเข้ามาได้ประชุมกัน แล้วก็ผลักดันเรื่องต่างๆให้เกิดขึ้น ก็เป็นเรื่องที่จำเป็นแล้วก็ต้องเกิดขึ้นอย่างเร่งด่วนค่ะ ตอนนี้เองค่ะหน่วยงานทั้งรัฐและก็เอกชนทำงานร่วมกันอย่างบูรณาการนะคะ ซึ่งก็จะเอื้อประโยชน์อย่างมากให้แก่ภาคอุตสาหกรรมของเราค่ะ Goal ที่สามค่ะ Goal นี้เป็น goal ที่ทั่วโลกพูดถึงค่ะ นั่นก็คือ Go Green นั่นเอง Go Green เนี่ยในเรื่องของพลังงานสีเขียวเป็นสิ่งที่ทั่วโลกนะคะ ก็จะตระหนักค่ะว่าเรามาพร้อมกับเทคโนโลยีใหม่ๆ แล้วซึ่งการลงทุนต่างๆนั้นก็ต้อง คำนึงถึงสิ่งแวดล้อมด้วยนะคะ อันนี้คือสิ่งสำคัญ ซึ่งมันจะเป็นตัวแปรหนึ่งค่ะที่จะทำให้ สร้างโอกาสแล้วก็เป็นความท้าทายของประเทศของเราด้วย การที่พัฒนาอุตสาหกรรมอย่างต่อเนื่อง โดยที่มี commitment ในเรื่องของพลังงานสีเขียว ก็จะเป็นสิ่งที่เพิ่มโอกาส สำหรับประเทศไทยอย่างมากทำให้ทั่วโลกรู้ว่าถึงเราจะพัฒนา เอ่อ เอ ไอ เทคโนโลยีไปไกลแค่ไหนเนี่ยเราก็ยังมีความรับผิดชอบต่อสิ่งแวดล้อมด้วย อันนี้เราก็จะได้ถูกรับการพิจารณารับการมองเห็นได้ชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ นอกจากนี้นะคะรัฐบาลก็ยังได้จัดทำกลไกของ ยู จี ที นะคะ แล้วก็ทำให้เกิดการจูงใจเกิดขึ้นในการมาประกอบธุรกิจ แล้วก็เปลี่ยนแนวธุรกิจให้ Go Green มากยิ่งขึ้นค่ะ มีอันนึงที่ยกตัวอย่างให้เห็นได้ชัดนะคะ ก็คือการสนับสนุนให้เกษตรค่ะ เกษตรกรนะคะปลูกข้าวแบบ low carbon rice นะคะ อันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราสนับสนุนอย่างต่อเนื่องค่ะ Goal ที่สี่ค่ะนั่นก็คือ Go Global นะคะการต่อยอดการขยายข้อตกลงทางการค้าเป็นสิ่งที่สำคัญมากค่ะดิฉันพร้อมกับรัฐบาลไทยนะคะได้ลงนามไทย เอฟ ที เอ เอฟ ที เอ เมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มกราคมที่ผ่านมาในงาน World Economic Forum นะคะที่ดาวอสค่ะก็ถือว่าเป็น เอฟ ที เอ ฉบับแรกที่ได้เซ็นกับประเทศที่อยู่ใน อี ยู นะคะแล้วก็หวังว่าเราจะได้เซ็นกับทั้งหมดใน อี ยู เพิ่มมากขึ้นต่อไปในอนาคตค่ะนอกจากนี้เราก็ไม่ได้โฟกัสแค่ อี ยู อย่างเดียวนะคะสำหรับในของสหรัฐอาหรับเอมิเรตส์เองหรือว่าภูฏานก็เป็นสิ่งที่เป็นประเทศที่เรามุ่งเน้นเช่นกันนะคะว่าเราจะได้เซ็น เอฟ ที เอ เพิ่มเพื่อจะเพิ่มโอกาสให้กับ เอส เอ็ม อี ของประเทศไทยด้วยว่าเมื่อเรามีความเสรีทางการค้าก็จะสามารถเป็นโอกาสให้กับคนไทยของเราค่ะ นอกจากนั้นค่ะทั้งหมดนี้ก็การที่เราร่วมมือกับประเทศต่างๆนะคะก็จะนำไปสู่การร่วมมือในเรื่องของการวิจัยค่ะการวิจัยนั้นสำคัญมากเราต้องลงทุนเรื่องนี้อย่างจริงจังค่ะซึ่งแน่นอนว่าท่านประธานอุ่นเองก็ จะดูกับอวด้วยนะคะซึ่ง อาร์ แอนด์ ดี ก็เป็นสิ่งที่เป็นพื้นฐานค่ะเพื่อจะได้พัฒนาต่อไปอย่างเข้มแข็งแล้วก็มีรากฐานที่มั่นคงนะคะ
นี่นะครับก็ถือว่าเป็นวิสัยทัศน์เป็นแนวทางสำคัญที่จะพัฒนาอุตสาหกรรมและเศรษฐกิจไทยนะครับซึ่งก็จะเชื่อมโยงและมีผลต่อพวกเราคนไทยทุกคนนะครับ